สวัสดีครับ ผมนายณัฐสุต สายบุตร นิสิตนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งจากคณะพละศึกษา สาขาวิทยาศาสตร์ การกีฬาและการออกกำลังกาย วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์นักฟุตซอลท่านหนึ่ง ที่เป็นระดับดีกรีทีมชาติไทย กว่าจะมาเป็นนักฟุตซอลของเขาจะเป็นยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับพี่ลิกครับณัฐพงษ์หยีมะเลดนักฟุตซอลสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี และนักฟุตซอลทีมชาติไทยในปัจจุบันครับ สวัสดีพี่ลิกครับ งั้นมาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยครับ คำถามแรกครับ พี่เริ่มต้นการเป็นนักฟุตซอลยังไงครับ
เริ่มต้นก็คือจากโรงเรียนวัดสุทธิวรารามครับก็คือเป็นโควต้านักกีฬาแล้วก็ค่อยๆพัฒนาก้าวมาเรื่อยๆจนเรียนมหาลัยแล้วก็มีได้เล่นสโมสรครับ
ข้อที่สองครับ กว่าพี่จะมาเป็นนักฟุตซอลของการท่าเรือเนี่ย แล้วก็เป็นนักฟุตซอลทีมชาติไทย พี่ต้องผ่านอะไรมาบ้างครับ กว่าจะถึงมาจุดนี้
สิ่งที่ต้องผ่านมาก็คือการฝึกซ้อมครับก็คือเราต้องฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ฝึกซ้อมกับตัวเองมีระเบียบวินัยครับแล้วก็พัฒนาสิ่งที่เราด้อยหรือว่าเราผิดพลาดอย่างเงี้ยฮะ
ข้อต่อมาครับ ตั้งแต่พี่เล่นอาชีพมาเนี่ย พี่รู้สึกประทับใจหรือมีประสบการณ์ไหนที่จำไม่เคยลืมไหมครับ ตั้งแต่เล่นฟุตซอลมา
ประสบการณ์ที่จำไม่เคยลืมก็คือส่วนมากก็เป็นเกมที่ชนะครับแต่ที่สำคัญก็คือเกมทีมชาติที่เล่นกับรัสเซียครับก็คือเป็นแมตช์นั้นเป็นแมตช์ที่ก็ถือว่าแจ้งเกิดเลยครับ
แล้วก็ข้อที่สี่ครับ อย่างการฝึกซ้อมเนี่ยครับ พี่ต้องซ้อมอะไรบ้างในแต่ละวัน แล้วก็ความเข้มข้นมันต่างจากคนอื่นยังไงครับ
การฝึกซ้อมหลักๆก็คือจะมีตามโปรแกรมที่โค้ชวางไว้ให้แล้วก็เราจะต้องไปเสริมในสิ่งที่เราด้อยหรือว่าเราขาดอย่างเงี้ยฮะแล้วก็พัฒนาพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ถือว่าเก่งอะครับ
ทางนี้ครับก็ขอขอบคุณพี่ลิครับที่มาให้สัมภาษณ์กับเราในวันนี้ครับ ก็ขอจบการสัมภาษณ์ในวันนี้ครับของครับ สรุปนะครับ กว่าจะมาเป็นนักฟุตซอลในทุกวันนี้ได้นั้น ต้องผ่านการฝึกซ้อม ผ่านอุปสรรคมากมายต่างๆ และต้องเสียสละเวลาชีวิตบางส่วน เช่น เวลาครอบครัว เวลากับเพื่อน หรือเวลากับคนที่เรารัก แต่การเสียสละเวลานั้นจำเป็นต้อง ทุ่มเทแรงกายและแรงใจเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา เพราะฉะนั้นการที่จะเป็นนักฟุตซอลที่ดีได้นั้น ต้องมุ่งมั่นพยายามฝึกฝน เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา ขอบคุณครับ